เกษตรกรผู้เลี้ยงปลากะพงขาวและปลาเก๋าในกระชัง ที่ตำบลวังวน อำเภอกันตัง จังหวัดตรังนะคะ ประสบปัญหามวลน้ำจืดจากแม่น้ำตรังไหลลงสู่ทะเล ทำให้ปลาที่เลี้ยงไว้ 2 หมู่บ้าน รวมกว่า 200,000 ตัว ลอยตายเกลื่อน หนักสุดในรอบ 6 ปี บางรายนะคะกำลังจะจับขาย วอนหน่วยงานให้ความช่วยเหลือ ที่จังหวัดตรังนะคะ เกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระชัง รวม 2 หมู่บ้านในตำบลวังวน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ประกอบด้วยหมู่ที่ 1 บ้านท่าเรือ และหมู่ที่ 3 บ้านแหลม รวม 100 กระชังนะคะ ประสบปัญหามวลน้ำจืดจากแม่น้ำตรังไหลลงสู่ทะเล ทำให้ปลากะพงขาวและปลาเก๋านะคะ ที่เกษตรกรเลี้ยงไว้ในกระชังกว่า 200,000 ตัว ลอยตายเพราะปรับสภาพไม่ทันนะคะ เนื่องจากน้ำจืดไหลลงมาเร็วและแรงมาก จนตั้งรับไม่ทัน และโดยเฉพาะหมู่ที่ 1 นะคะ บ้านท่าเรือ เกษตรกรบางรายนะคะกำลังจะจับขายในอีก 2 วันข้างหน้า แต่เนื่องจากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้พ่อค้าคนกลางนะคะระงับการสั่งซื้อ จนกว่าน้ำจะลด เพื่อให้ความเค็มของน้ำคงที่ จึงทำให้ปลากะพงขาวที่เตรียมจะจับขายนะคะ ในราคากิโลกรัมละ 150 บาท และปลาเก๋านะคะ กิโลกรัมละ 250 บาท ขนาดน้ำหนักนะคะ 2-3 กิโลกรัมต่อตัว ซึ่งใช้เวลาเลี้ยงนานกว่า 1 ปีเลยนะคะ ได้ลอยตายทั้งหมดเสียหายนับแสนบาทต่อรายเลยนะคะ ส่วนกระชังปลารายอื่นๆนะคะ ที่มีอายุ 5-6 เดือน ก็ลอยตายจนเกลี้ยง ประมาณ 400-500 ตัวต่อวัน มาเป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ ไม่เคยเกิดขึ้นในรอบ 6 ปี แต่ปีนี้นะคะ ฝนตกหนักมีน้ำท่วมหลายหมู่บ้าน สองฝั่งแม่น้ำตรังทำให้น้ำจืดไหลลงสู่ทะเลจำนวนมาก แม้จะติดต่อพ่อค้ามารับซื้อก่อนแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่ทันการนะคะทำเกษตรกรเกือบ 100 รายเลยนะคะ ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก นับเป็นเหตุการณ์น้ำจืดไหลลงสู่ทะเลที่หนักที่สุดในรอบ 6 ปีเลยนะคะ ในขณะที่ประมงอำเภอกันตังและประมงจังหวัดตรังนะคะ ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมลงพื้นที่สำรวจความเสียหายแล้วนะคะ แต่พบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่นะคะ ยังไม่ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง มีเพียงใบอนุญาตให้เลี้ยงเท่านั้นทำให้เกษตรกรรู้สึกท้อใจนะคะ เพราะยังไม่ได้รับคำตอบเรื่องเงินเยียวยาแต่อย่างใด
ปลาที่ลอยตายนะคะมี
มีปลาเก๋ากับปลากระพง
ค่ะแต่ละวันลอยตายเยอะไหมคะ
ก็ประมาณ วันละ400-500 ตัว
ที่เลี้ยงอยู่เป็นปลาอะไรบ้างคะ
เป็นปลาเก๋ากับปลากระพง
แล้วของเรานี่เลี้ยงไว้กี่ตัวคะ
ผมเลี้ยงไว้ประมาณ 1,000 ตัว
อายุประมาณเท่าไหร่ล่ะ
ก็5-6 เดือนแล้ว
แล้วมีที่จะจับขายหรือยังคะ
ก็กำหนดจะจับขายประมาณ อีก พ้นมาประมาณ 2-3 วันน้ำมันจืดก็เลย ผู้มาซื้อก็เลยสั่งหยุดไปก่อนพอสั่งหยุดก็น้ำจืดปลาก็ตายหมด
แล้วเสียหายเท่าไหร่ได้คะ
ก็ถ้าคิดเป็นจำนวนเงินก็เป็นแสน ต่อราย
แล้วเป็นแบบนี้ทุกปีไหมคะ
เมื่อก่อนเคยเป็นแต่ตอนนี้หยุดประมาณ 5-6 ปีที่ว่าน้ำมันจืดแต่ว่ามันไม่มากเหมือนกันตอนนี้
แล้วตอนที่ฝนตกหนักนี่เกษตรกรมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
มันก็ติดต่อผู้ซื้อขายจะมาขายจะมาซื้อแล้วแต่ว่าเกิดน้ำมันนองซะก่อนแล้วก็ คนที่ซื้อก็สั่งรับ ว่าค่อย มาขึ้นช่วงน้ำมันเค็มแต่ว่าปลามันก็ตาย
ก็ไม่ทัน
ไม่ทันครับ
อยากจะให้ทางรัฐเขาช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ก็ตรงนี้ต้อง ประสานงานไปทางของประมงจังหวัดและประมงอำเภอแล้วก็อบต.ว่าจะมีทางเยียวยาช่วยเหลืออย่างไร
ค่ะเรื่องของทะเบียนนี้เราไปขออนุญาตแล้วยังคะ
ไปขออนุญาตไปประสานกับทาง อำเภอบอกว่าเป็นใบอนุญาตเลี้ยงปลาแต่ไม่ใช่ทะเบียน
ก็เลยชดเชยไม่ได้
ก็เลยไม่ทราบว่าจะมีการจะเยียวยาแบบไหน พอครับพอ คือเลี้ยงมาทุกปีปีนี้หนักสุด
แล้วจะเลี้ยงต่อไหมคะ
ก็ยังจะต้องเลี้ยงเพราะเป็นอาชีพเสริมของชาวบ้านแล้วก็ของผมด้วย
ท้อก็ยังเลี้ยง
ใช่ต้องลองเลี้ยงเพราะเป็นอาชีพเสริม
แต่ละครั้งนี่ลงทุนไปประมาณกี่หมื่น
ปลาลงทุนประมาณ50,000 บาทแล้วก็
จำนวนกี่หมู่บ้านแล้วก็เสียหายไปยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เลี้ยงประมาณสัก2หมู่บ้านนะครับที่ได้รับข้อมูลมาก็ มีหมู่1บ้านท่าเรือ แล้วก็หมู่3บ้านแหลม ครับผม
จำนวนกี่กระชังกี่ตัวคะ
ประมาณสักถ้าเกิดภาพรวมก็อยู่ประมาณสัก100กระชัง นับเป็นจำนวนตัวก็อยู่ประมาณสัก ไม่ต่ำกว่า 200,000 ตัวครับ
เป็นปลาอะไรบ้างคะ
เป็นปลาเก๋ากับปลากระพงขาวครับ
ขนาดอายุกี่เดือนคะ
มันมีโดยภาพรวมแล้วมันมีหลายเจ้านะครับหลายราย บางรายก็เลี้ยงเป็นปี2ปี บางรายก็ 5-6 เดือนนะครับ
สาเหตุเกิดจากอะไรคะ
น่าจะเกิดจากฝนตกหนักแล้วก็ทำให้น้ำในลำคลองจืด ปลาปรับสภาพไม่ทัน
เป็นแบบนี้ทุกปีไหมคะ
ที่ผ่านมาก็ ประมาณ6 ปีแล้วครับที่ยัง ไม่เจอนะครับแต่ก็ตอนนี้ได้ประสานงานกับประมง อำเภอแล้วก็ประมงจังหวัดนะครับเบื้องต้นก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ามาช่วยดูแลแล้วครับ